กินข้าวอย่าลืมกินข่าวเติมอาหารใส่ท้องเติมสมองหรือเปล่าเติมเติมวิตามินข่าว สวัสดีครับพบกับพี่ซุปและรายการวิตามินข่าวรายการที่อาสาสร้างความเข้าใจเสริมภูมิต้านทานเพิ่มต้นทุนชีวิตจากทุกปรากฏการณ์ข่าวครับจากตอนที่แล้วเด็กๆทราบกันแล้วนะครับว่าการกินผลไม้นั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากแต่หลายคนยังมีความเข้าใจที่ผิดเกี่ยวกับการกินผลไม้วันนี้วิตามินข่าวขออาสาทำความเข้าใจเพื่อทุกคนกินผลไม้อย่างถูกวิธีครับ หนูมาลีมีผลไม้อยากกินไหมให้สุขภาพดีหนูมาลีชวนกินผลไม้ให้เป็นนิสัย เพื่อสุขภาพดี ได้ทั้งเกลือแร่ได้ทั้งวิตามิน ผลไม้ควรกินบ่อยๆเข้าไว้ หลังอาหารควรกินผลไม้ด้วย กากใยมันช่วยขับถ่ายสบาย แต่ผลไม้ดีต้องกินสดสด
ถูกต้อง
คุณค่าประโยชน์จะได้เต็มเต็ม
ใช่
ผลไม้แห้งๆดองดองเค็มเค็ม ยี่ห้อโนเนมหลีกได้เลี่ยงไป หนูมาลีชวนกินผลไม้แทนขนมได้มันก็ยิ่งดีหนูมาลีควรมีผลไม้ติดจานไว้ ทุกมือยิ่งดี นะจ๊ะ
พี่สุครับ
ครับ
ผลไม้เนี่ยกินง่ายจริงๆนะครับ
ดีมากเลยลูก
ผมเนี่ยเริ่มจากการกินนมรสสตรอเบอรี่
อือหือ
ไอศครีมรสกล้วย
เออ
น้ำส้มแล้วก็มะม่วงดองครับ
เออ เอ่อพอดครับพี่ซุปคิดว่านี่เป็นความเข้าใจที่ผิดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าพอดเลือกกินแต่ขนมหวานน้ำผลไม้ผสมหรือกินแต่ผลไม้สำเร็จรูปเนี่ยนะครับแบบนี้ถือว่าได้รับวิตามินในปริมาณที่น้อยมากหรืออาจจะไม่ได้รับเลยนะครับ
แล้วทำไมมะม่วงดองมันถึงไม่มีวิตามินนะครับ
การดองก็คือการนำไปหมักไว้โดยส่วนมากวิตามินจะสูญเสียได้ง่ายหากปล่อยให้อยู่ในอากาศนานๆหรืออาจจะละลายไปพร้อมกับน้ำที่หมักดองทำให้ไม่เหลือวิตามินในผลไม้ดองเลยครับ
แล้วทำไมผมถึงไม่ได้วิตามินจากนมรสผลไม้รวมอะครับ เขาบอกว่ามีผลไม้ตั้งสิบชนิดนะครับ
นมที่ระบุว่ามีรสชาติเป็นผลไม้ต่างๆนั้นส่วนใหญ่แล้วแทบจะไม่มีส่วนผสมใดๆจากผลไม้เลยครับเป็นเพียงการแต่งสีแต่งกลิ่นให้คล้ายผลไม้เท่านั้นจึงไม่ได้รับวิตามินใดๆจากผลไม้แม้แต่เพียงนิดเดียวครับ
แล้วทำไมน้ำผลไม้บรรจุขวดถึงไม่มีวิตามินนะครับ เขาบอกว่าทำจากน้ำผลไม้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
น้ำผลไม้หรือผลไม้แปรรูปส่วนใหญ่จะผ่านกรรมวิธีต่างๆเช่นการนำไปต้มด้วยความร้อนซึ่งวิตามินที่อยู่ในผลไม้จะถูกทำลายไปพร้อมๆกันและอาจได้ของแถมเป็นน้ำตาลอีกด้วยนะครับถึงแม้ว่าผู้ผลิตอาจจะใช้วิธีการเติมวิตามินลงไปแต่ก็มีปริมาณที่น้อยมากๆเมื่อเทียบกับการรับวิตามินจากผลไม้โดยตรงหากพอสอยากแข็งแรงสุขภาพดีควรกินผลไม้สดนะครับเพราะทั้งอร่อยและได้ประโยชน์กว่าอย่างแน่นอนครับ
พี่ซุปคะชาวผลไม้อย่างพวกเราอยากฝากบอกไว้สามข้อนั่นเองค่ะ
ครับ
ข้อแรกนะคะ อย่าลืมกินผลไม้หลังจากอาหารทุกมื้อค่ะ
ไม่ลืมและทำตามครับ
ข้อที่สอง อย่าหวานค่ะ เพราะอาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ อย่าหลงกลไปกับโฆษณาชวนเชื่อค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถรับประโยชน์จากผลไม้ และได้กินผลไม้อย่างเต็มที่แล้วล่ะค่ะ
ใช่ การเพิ่มวิตามินเข้าสู่ร่างกายของเราไม่ใช่เพียงแค่ทำให้ร่างกายมีพัฒนาการที่ดีและบำรุงอวัยวะต่างๆเท่านั้นนะครับยังสามารถช่วยป้องกันโรคต่างๆได้อีกด้วยการกินผลไม้สดๆอยู่เสมอทั้งอร่อยและสร้างสุขภาพที่ดีให้กับเราได้มากกว่าการกินวิตามินสำเร็จรูปอย่างแน่นอนครับ มาสมัครเป็นสมาชิกวิตามินข่าวกันดีกว่าครับติชมรายการและร่วมสนุกกับคำถามประจำสัปดาห์ลุ้นรับกระเป๋าเป้น่ารักน่ารักจากรายการวิตามินข่าวสัปดาห์ละห้ารางวัลครับสวัสดีครับ เติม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 วิตามินข่าว